สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้าเมืองนะจ๊ะอันนี้ไม้เท้าสั่งมาให้โอมาไปลองจ้าพี่น้องถ้าใส่บ่ได้บ่มักก็สิส่งคืนเพราะโอมาต้องไปเมืองไทยนำจ้าพี่น้องก็เลยเอาไปเพื่อเราแบบพยุงการเดินเนาะโอมาอายุหลายแล้วจ้าทุกคนก็เลยเป็นห่วงเลาหลายเติบอยู่เออ นี่เห็นบ่มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปซื้อของหลายหม่องหลายที่เนาะที่ปลายทางของเฮาก็อยู่ที่เมืองแฮดออมแบเรกนะจ๊ะ พากย์ผิดก็ขออภัยเด้อออกเสียงบ่ถูกลิ้นมันแข็งเออสองข้างทางก็สิมีร้านค้าขายเครื่องดงเครื่องเครื่องดื่มร้านอาหงอาหาร เออหน้าร้อนเขาก็สิมามีตลาดอยู่หน้าร้านนะคะ เพื่อที่คนมานั่งรับแสงนะจ๊ะพี่น้อง แดดแฮงปานนี้สู้ก็มานั่งตากแดดเนาะซุมฝรั่ง <laughs> อันนี้เป็นร้านแรกค่ะพี่น้องคะก็สิมาซื้ออ่าของใช้จิปาถะจิบจิบจอบจอบนะจ๊ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นกระถางดอกไม้ที่แบบรดน้ำต้นไม้แล้วก็จะงอกเลยว่าซั่นเว้ยมาเฮ็ดดีแท้เนาะเออนางก็อยากได้แม่เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนลูก <laughs> เดี๋ยวไม่มีคนดูแลพู้นน่ะเพิ่นอยากได้อันแนวฉีดน้ำกระบอกฉีดน้ำหัวจงหัวใจนางมักหลายเออมื้อนี้แมวเหมียวว่าแมวเหมียวสิหาเสื้อกล้ามน้อยๆไปใส่รับลมยามแลงจักหน่อยจ้ะเพราะว่าย้านมันร้อนยามแลงเนาะอลิซาน้อยก็มาได้สร้อยนะจ๊ะเอาไปฝากหมู่นี่เสื้อแมวเหมียวได้มาละสามโตวไว้ใส่กระตุ้งกระติ้งอยู่เรือนกับของละจ้ะพี่น้องเออของ gift shop ก็หลายครีมกันดงกันแดดแว่นตรงแว่นตานะคะ necessary เยอะแยะจ้ะทุกคนค่ะ แต่แมวเหมียวใส่บ่ได้ดอกจ้ะมันคัน เพราะว่าผิวแมวเหมียวบ่ถืกกับของหมู่นี้ <laughs> แมวเหมียวถืกกับของเออของแท้จ้าพูดแล้ว <laughs> ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นโซนอ่าเครื่องสำอางนะจ๊ะสำหรับเด็กๆสาวๆนะจ๊ะพี่น้อง นี่เห็นบ่เยอะแยะมากมายน่าเลือกสรรจ้ะพี่น้อง การไปไทยแต่ละเทื่อบ่แม่นสิเตรียมแต่กระเป๋าไปเด้อจ้ะพี่น้อง การไปไทยแต่ละเทื่อนี่เบิดเปลืองตังค์หลายเติบเด้อค่ะทั่วสิแพ็กกระเป๋าเรียบเรียบร้อยเด้อก็สิของฝากผู้โน้นเด้อก็ของฝากผู้นี่เสื้อตะเอ่อเสื้อผ้าคุณพ่อบ้างนะคะ พี่น้องเออน่ะเห็นบ่โซนเสื้อผ้าสวยๆงามๆเนาะนี่ อันนี้ก็ของกิน ถ้าอลิซาน้อยมานำถ้าบ่ได้ติดมือด้วยขนมคือสิแปลกอยู่ดอกจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่คุณแม่ก็เลือกขนมแบบไดเอทมาสองชุดนะจ๊ะพี่น้องนี่เห็นบ่ติดมือแล้ว ถ้าได้ของติดมือแล้วอย่ามีแต่อยากออกจากร้านเด้คนน้อยเอออะคุณแม่ก็เซลสวยจักหน่อยพู้นแหละเออ <laughs> มากับลูกๆเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องต้องทำใจจักหน่อยอืมผู้หนึ่งเว้าขึ้นผู้หนึ่งเว้าลง แตกโสบโคบโคบอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าเด็กนงเด็กน้อยผู้สาวส่ำน้อยจ้ะเห็นบ่สีสันสวยงามเลยจ้ะพี่น้องทั่วสิเลือกแนวนั้นแนวนี้ได้แล้ว พอได้แล้วเราก็สิไปต่อร้านต่อไป